สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ก็มื้อนี้ก็พบปะกันอีกคือเก่าครับกับช่องบ่าวชิตคนมักล่าครับผม นี่เข้าป่าในรอบของช่วงเวลาตี 4 นะครับพี่น้อง ออกหาไต่เห็ดคือเก่าครับ รอบที่สองครับ เมื่อคืนนี้มาแล้วรอบหนึ่ง ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่ครับ ก็ออกมาอีกรอบเช้าๆ ก็เดิกนะครับ มาลุ้นมาติดตามนำกันนะครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ไปกันเลยครับ พอแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งแล้ว มันหมานแล้วครับบาด เป็นเห็ดไข่ขาวครับ เห็ดไข่โพนเฮา เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในครับ ดอกกำลังงามเลย พุ้นครับดอกหนึ่ง นะ สองดอกแล้ว ครับ ดอกนี้กำลังแตกขึ้นจากดินใหม่ๆ ครับนี่ หน่อยตะลอย ดอกทะเล ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ล่ะ ไข่เขียวครับดอกนี้ ดอกนี้มีไต่ไม้ไผ่ ไข่เขียว ตุ่มๆ งามๆ เลยครับ เนี่ย หลอดก็ไผ่มากครับ พออีกดอกหนึ่งครับ น้อยๆ ดอกหนึ่งครับ บ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยัง โอ้ เห็ดกอ เห็ดกอดอกนี่ กอครับดอกหนึ่ง บานแล้วเมื่อคืนบ่เห็น ครับ อีกดอกหนึ่งเห็ดก่อ งามเลย สองดอกเลยพี่น้อง ก็ดอกหนึ่ง สองดอก งามปัก ดอกนี้กำลังงามๆ เลยครับเนี่ย อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อ สองดอกปกไว้เมื่อคืน ยังบ่ทันใหญ่อยู่ โถ ดอกนี่เมื่อคืนคือมีผู้เห็นพี่น้องเอ้ย จนว่าสิบาน จนว่าสิเฒ่าถิ่ม แต่ว่าก็ยังจี้ป่นได้อยู่ครับนี่ ในการเนี่ยยังแข็งๆ อยู่ ครับ อีกดอกหนึ่ง ไข่เขียว ดอกแบบงามเลย ก่อแดงครับ ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ย เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ตูมแบบงามเลยครับผม เอ้ย พี่จันซ่อนครับ เห็ดแดงแบบงามเลยครับผม เอ้ย นะครับ ไข่เขียวครับดอกหนึ่ง ดอกนี้แบบงามครับ จุ่ม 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 ตัวดอกนี้แฮงงามบัด ดอกแฮงงามคัก ยอดเลยครับ ตูมงามครับ ไข่เขียวครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยครับ ครับ เห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่ง ใส่ใบตองนะครับ ตุ่มๆ เลย สองดอก สามดอกซ้อนกันเลยนะครับ อยู่นำกันเลยนะครับ เห็ดแฝด ปวกดอกเดียว โอ้ ดอกงามครับ ปวกกะหรี่ <laughs> มันสิแกงแล้ว